สวัสดีครับ พบกับช่องนายมิตรนะครับ นี่คือซุ้มประตูเข้าวัดป่าแห่งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ ตามภาพครับ พี่น้องเห็นป้ายบ่ครับ วัดป่าทองปาน เป็นวัดป่าแท้ๆ เลยครับ สภาพป่าสมบูรณ์ มีไม้นานาพันธุ์ นี่คือแค่ทางเข้านะครับ ประตูโขงนี่ทำจากไม้เป็นท่อน ไม้เก่าไม้แก่เลยนะครับ เป็นไม้แก่นสมัยเก่า ผู้ที่ทำก็คือเจ้าอาวาส แล้วก็ลูกวัด แล้วก็ชาวบ้านมาช่วยแหน่ มาซอยแหน่เป็นบางโอกาส ส่วนทำประจำก็คือเจ้าอาวาสกับลูกวัดครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งภายในเนาะครับ อาจจะได้เบิ่งสูงๆ หน่อยนะครับ ไกลเข้ามานั่นคือป่าไม้นานาพันธุ์ครับ ป่าไม้มีทุกชนิด เป็นไม้เก่าแก่ นี่คือต้นเสาครับ เป็นไม้เก่า เป็นไม้เก่าไม้แก่น พระอาจารย์เพิ่นไปหามาครับ ไม้เก่าแก่สมัยมันล้ม บ่ได้ไปตัดเด้ครับ มันเป็นไม้ที่ล้มนอนอยู่กับดิน เพิ่นก็ใช้เครน ใช้รถ ใช้ชาวบ้าน ใช้แฮงลูกวัดไปยกมา ข้างบนครับ ข้างบนเป็นไม้ล้วนๆ นี่ครับ วัดป่าวัดสมัยนี้ พี่น้องอาจสิเคยเห็นหลายๆ วัดที่ทำแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งเนาะครับ วัดหนึ่งที่พระทำเอง วัดพระธรรม เจ้าอาวาสกับลูกวัดทำเองครับ นี่ครับ ภายในไม้เป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ สมบูรณ์แบบครับ พระทำเอง ส่วนนั้นคือข้างในครับ ถนนเข้าไป โอ้ ศาลาเพิ่นก็สิเป็นลักษณะเดียวกันเนี่ยครับ ศาลาเป็นไม้เป็นต้น เป็น 70-80 ต้นพู้นน่ะศาลา เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งครับ ชมไปทีละตอน นี่คือซุ้มประตูทางเข้าวัดป่าทองปานเนาะครับ วัดป่าแท้ๆ แล้วครับ เป็นวัดมีใบตาตั้งเรียบร้อยครับ เย็นครับ เข้ามานี่เย็น ชุ่มชื่นสมบูรณ์ นี่นะครับ ซุ้มประตูนี่สร้างมาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมเห็นมานี่หลายปีแล้ว เป็นไม้เก่าแก่เนาะครับ มันก็อยู่จั่งซี้ล่ะ งามแบบเก่าแก่ งามแบบคลาสสิก ปั้นทรายหยังก็เป็นไม้เป็นแผ่นไม้เก่าแก่ล่ะครับ จับมาปาดมาตัดมาแต่งตามรูปทรงธรรมชาติครับ ไม้ไปจั่งใดก็เอาจั่งซั้นนะครับ คัดใส่ นี่คือวัดป่าทองปาน เห็นป้ายบ่ครับ วัดป่าทองปาน เป็นชื่อคนคนหนึ่งที่เพิ่นบริจาคที่ดินให้ทางวัดสร้างวัดครับ เลยได้ที่มาของว่าวัดป่าทองปาน ที่มาของวัด เดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในเนาะครับเนาะ นี่คือทางเข้า สวัสดีครับ